จากการที่รัฐบาลได้มีการเปิดลงทะเบียนของผู้มีรายได้น้อยในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อเป็นฐานข้อมูลสำหรับจัดสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยอย่างเหมาะสม เบื้องต้นคาดว่าจะมีผู้มีรายได้น้อยมาลงทะเบียน 3-5 ล้านคน จากจำนวนผู้มีรายได้น้อยทั้งหมด 20 ล้านคน และมีผู้ที่ได้รับสวัสดิการของภาครัฐอยู่แล้ว 10 ล้านคน สำหรับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียน โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ จะต้องมีสัญชาติไทย อายุ 18 ปีขึ้นไป หรือเกิดก่อนวันที่ 16 สิงหาคม 2541 เป็นผู้ว่างงาน หรือมีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ตั้งแต่ปี 2558 และจะต้องเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล เช่นรายได้การถือครองทรัพย์สิน หนี้สินคงค้าง แต่หากเป็นผู้ป่วย หรือเป็นผู้สูงอายุเกินกว่า 70 ปี หรือผู้พิการจนไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้ด้วยตนเอง สามารถมอบอำนาจให้ไปลงทะเบียนแทนได้ แต่ต้องแสดงหลักฐานการลงทะเบียนให้นำบัตรประจำตัวประชาชน ไปลงทะเบียนได้ที่ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธนาคารกรุงไทย ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2559 ซึ่งยืนยันว่าจะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล นางจิรวรรณ ราชฤทธิ์ ผู้จัดการธนาคารกรุงไทยสาขาตรังกล่าวว่า โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ จะเป็นฐานข้อมูลที่สำคัญในการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่มีรายได้ต่ำกว่า 100,000 บาทต่อปี การจัดเก็บข้อมูลนับว่าเป็นสิ่งที่ดีในการช่วยเหลือประชาชน และจะลดความซ้ำซ้อนในการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน ซึ่งประชาชนเองก็ต้องการความช่วยเหลือจากรัฐบาล ซึ่งประชาชนเองก็ต้องการความช่วยเหลือจากรัฐบาล ซึ่งในปัจจุบันรายได้ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่าย อย่างไรก็ตามประชาชนที่มาลงทะเบียนก็ต้องให้ข้อมูลที่เป็นความจริง เพื่อที่ทางรัฐบาลจะได้ช่วยเหลืออย่างถูกต้อง
ถือบัตรประชาชนเข้ามาลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขานะคะ ผู้มีคุณสมบัติก็คือมีคุณสมบัติอายุ 18 ปีขึ้นไปเป็นผู้ว่างงานหรือมีรายได้ในปีปฏิทิน 2558 ไม่เกิน 100,000 บาทแค่นี้เองค่ะคุณก็สามารถลงทะเบียนได้แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็สามารถลงทะเบียนได้จนถึงวันนี้ไปจนถึงวันที่เท่าไหร่คะ
ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 15 สิงหาจริงๆแล้วโครงการนี้เป็นโครงการเร่งด่วนของรัฐบาลนะคะ ของกระทรวงการคลังที่จะเป็นมาตรการช่วยเหลือดูแลคุณภาพชีวิตของผู้มีรายได้น้อยเป็นพิเศษเป็นโครงการเร่งด่วนซึ่งจะจ่ายเงินให้กับ คาดว่าจะจ่ายเงินให้กับประชาชนได้ภายในเดือนตุลาเพราะฉะนั้นก็เป็นโครงการเร่งด่วนจริงจะมีการลงทะเบียนปีละ1ครั้ง
นางมิลละกาหลงประชาชนที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้กล่าวว่า รู้สึกดีใจที่รัฐบาลมีโครงการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย เนื่องจากมีภาระที่ต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูบุตรที่เรียนหนังสือทั้ง 6 คน โดยอยากให้รัฐบาลให้ความช่วยเหลือด้านทุนการศึกษาของลูกๆ และมีรายได้เสริมระหว่างที่ว่างงาน
ก็เลย เป็นโครงการดีๆของธนาคารที่เข้ามา
อืม
เชิญหมายเลข
ตอนนี้ก็คือประกอบอาชีพเป็นแม่บ้านเฉยๆนะคะมีภาระอะไรบ้างไหมคะ
73 ที่ช่องบริการ 17 ค่ะ มีค่ะลูกเรียนตอนนี้ลูกคนโตเรียนอยู่ป .6 ปีสุดท้าย
เชิญหมายเลข
เรียนทุกคนค่ะ
74 ที่ช่องบริการ
ไม่หาตังค์คนเดียว
14ค่ะ
อืม แล้วคิดว่าโครงการนี้จะมีประโยชน์อะไรต่อเราบ้างอะคะ
น่าจะมีนะคะถ้าทำให้น่าจะมีค่ะ
อืม
เพราะถ้าไม่มีจริงๆเขาคงจะไม่เสนอมาหรอกประชาชนได้รับรู้อะค่ะ
อืมแล้วอยากได้ความช่วยเหลืออยากจะให้ทางรัฐบาลให้ความช่วยเหลือในด้านไหนโดยเฉพาะอะคะ
โดยเฉพาะถ้าจะได้ก็น่าจะเป็นทุนการศึกษาของลูกอะค่ะอยากให้ลูกมีการศึกษาที่สูงๆแล้วก็เป็นรายได้เสริม อยากมีงานทำครอบครัว
ทั้งนี้ข้อมูลที่ได้จากการลงทะเบียนจะถูกส่งไปยังกรมสรรพากรเพื่อจัดเก็บข้อมูลและตรวจสอบความถูกต้องและจะเชื่อมโยงไปยังฐานข้อมูลทะเบียนราษฎรของกระทรวงมหาดไทยเพื่อประมวลผลข้อมูลผู้มีรายได้น้อยและนำไปใช้จัดสวัสดิการสังคมแก่ประชาชนในระยะต่อไป หากผู้มีรายได้น้อยไม่ไปลงทะเบียนก็อาจจะเสียสิทธิรับสวัสดิการจากภาครัฐเช่นรถไฟฟรีรถเมล์ฟรีหรือสวัสดิการอื่นๆที่จะมีขึ้นในอนาคตได้ยังสามารถดำเนินการได้ในปีต่อๆไปโดยรัฐบาลจะเปิดรับลงทะเบียนระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 กันยายนของแต่ละปี อุเทน ดกโบราณถ่ายภาพอับดุลรอฟูด ฮยีสัน สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง รายงาน